สวัสดีครับพี่อ้าย ดีขึ้นไหม คือร่างกายของมนุษย์เนี่ย เราจะวัดตรงไหนว่าร่างกายเราดีขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไปวัดตรงที่อาการ ที่มันหาย จริงๆมันไม่ได้หมายความว่า เซลล์เราจะแข็งแรงขึ้น มันเป็นการแค่บำบัดแต่ถ้าเราต้องการจะรู้ว่าการที่เราบำบัดอะไรบางอย่างและเราดีขึ้นเนี่ย สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือ เอ ที พี หรือพลังงาน หรือที่ผมพูดใช้คำว่า เอ ที เอ็ม ถ้าเรารู้สึกอ่อนเพลียน้อยลง มีพละกำลังไม่ง่วงเหงาเหานอน นอนหลับได้ตามเวลาตื่น ได้ตามเวลา ก็คือตอนนี้ผมก็นอนประมาณสามทุ่ม ตีสามก็ตื่นได้แล้ว ตีสามก็ตื่นได้แล้วก็หมายความว่าถ้าตีสามตื่นได้แล้วเนี่ยก็หมายความว่าร่างกายเรากำลังกลับเข้าสู่ นาฬิกาชีวิตที่ควรจะต้องเป็นไปตามหลักของธรรมชาติ เพราะว่าช่วง สามทุ่มถึงตีทุ่มเป็นช่วงที่ร่างกายเราจะหลั่งเมลาโทนินได้มากที่สุด หลั่งโกรทฮอร์โมนได้มากที่สุดในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนอนหลับให้ลึก แล้วก็ที่เราตื่นตีสามถึงตีห้าเพราะว่าพลัง สนามแม่เหล็กโลกจะส่งไปยังปอด เมื่อส่งไปยังปอดเนี่ย ปอดก็จะแข็งแรง ปอดก็จะมีพลังในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้า เมื่อปอดมันมีพลังปอดก็ขยายเมื่อปอดขยายออกซิเจนก็เข้าสู่ร่างกายเราก็ทำให้เรามีเลือดไปเลี้ยงสมองในเวลานั้นเราก็จะตื่นอย่างสดชื่นเพราะฉะนั้นการนอนหลับเนี่ยมันเป็นการชาร์จแบต นะครับถ้าเรานอนนอนหลับและเต็มตื่น นอนหลับและตื่นได้เต็มที่เนี่ย นั่นก็แสดงว่าเรามีการชาร์จแบตแบตเราไม่รั่วแบตเราไม่เสื่อมแสดงว่าเซลล์เราแข็งแรงเพราะฉะนั้นการที่เราจะวัด ผล ของร่างกายเราว่าดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเนี่ย มันวัดจากพลังงาน แล้วก็การซ่อมต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่การซ่อมมันก็เป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตอนนี้การซ่อมของผมมันมันมีหลายระบบที่ได้รับการซ่อมและแก้ไขอย่างมากมาย นะครับแต่ว่า ยังจะสรุปไม่ได้เพราะว่า แต่มันดีขึ้นเป็นตามลำดับหลายเรื่องเลย หลายเรื่องเลยเพียงแต่ว่า ผมต้องรอเวลานิดนึงว่าอะไรที่มันดีขึ้นบ้าง นะครับเพราะว่า เรามีปัญหาเรื่องการใช้สเตียรอยด์มาเป็นเวลานาน ซึ่งสเตียรอยด์เนี่ยมันมีผลต่อทำให้เส้นเลือดเราอ่ะเส้นเลือดภายในร่างกายเราอ่ะ มันมีปัญหานะครับเส้นเลือดภายในร่างกายเรามีปัญหาพอเส้นเลือดมีปัญหาปุ๊บเซลล์ก็มีปัญหาการสร้างพลังงานในเซลล์เราก็ต่ำเราจะเป็นคนรู้สึกอ่อนเพลียง่ายเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนที่ต้อง alert อยู่ตลอดเวลาต้องเดินเหินไปไหนเพื่อใช้ออกซิเจนไม่งั้นแล้วถ้านั่งนิ่งๆที่เขาบอกนั่ง นั่งนั่งนิ่งๆแล้วไม่นั่งนิ่งๆแล้วไม่ขยับ ก็จะหลับเลยนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าที่รู้สึกดีขึ้นได้เลยก็คือเราใช้โปรแกรมนี้ช่วยกับการมาปรับ อ่าสมดุลของร่างกายเราจากการ เอาเท้าเหยียบกับพื้นทราย แล้วเอาเท้าจมไปกับน้ำทะเลครับพี่อ้ายผมอยากให้พี่อ้ายทำนะครับ แล้วพี่อ้ายจะเกิดการเปลี่ยนแปลงลงทุนตรงนี้ดีกว่าไปนอนนอนโรงพยาบาลนะครับพี่อ้ายพี่อ้ายเสียเวลานอนโรงพยาบาลกับพี่อ้ายไปเดิน ทะเลทุกวันทุกวันเนี่ย ซึ่งมันก็อาจจะไกลหน่อยแต่ก็ ใช้ความพยายามนิดนึงใช้ความอดทนมันอยู่ที่ความเชื่อครับ ถ้าเรามีความเชื่อตรงนี้แทนที่เราจะต้องไปเดิน ไปเข้าโรงพยาบาลเราไปเดินทะเลดีกว่าทุกวันแล้วมันจะยั่งยืนกว่าครับพี่อ้าย ครับผมอากาศดีมากเลยวันนี้แต่กล้องมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ <laughs> ครับพี่อ้ายสวัสดีครับ